หากมนุษย์สามารถย้อนเวลาเพื่อหาความจริงในอดีตได้ แล้วการกระทำในอดีตจะส่งผลต่อปัจจุบันหรือไม่ วันนี้ Talk a Film ขอนำเสนอภาพยนตร์จากปี สองพันสาม เรื่อง Timeline ข้ามมิติเวลาฝ่าวิกฤตอันตราย ซึ่งนำแสดงโดยพอล วอลเกอร์ นักแสดงผู้ล่วงลับ และเจอราร์ด บัตเลอร์จากเรื่อง สามร้อย ครับ จริงๆ หนังเรื่องนี้เนี่ยขาดทุนย่อยยับเลยครับ แต่เนื่องจากเป็นหนังที่พอล วอลเกอร์ได้แสดงไว้ แฟนคลับเขาจึงย้อนกลับไปดูอีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้เป็นการสปอยหนังล้วนๆครับ จะทำให้ทุกคนเข้าใจหนังเรื่องนี้ภายในเวลาไม่เกิน ยี่สิบ นาที ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันครับ กลางทะเลทรายที่ร้อนระอุชายคนหนึ่งได้พบชายนิรนามบาดเจ็บอยู่กลางถนน แต่น่าแปลกครับ คือเขาแต่งตัวเหมือนคนโบราณ แถมตัวเย็นเฉียบเหมือนไม่ได้อยู่ในทะเลทราย เขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลภายในร่างกายเขาแปลกมากๆครับ เพราะเส้นเลือดเขาขาดออกจากกันหลายจุด เขาไม่มีบัตรไม่มีกระเป๋า มีแค่สร้อยที่มีตัวย่อ ไอ ที ซี ซึ่งเป็นองค์กรใหญ่ในทะเลทราย คือ ไอ ที ซี นี่คือตัวย่อของบริษัท International Technology Corporation นะครับ และไม่นานแฟรงก์กอร์ดอนจาก ไอ ที ซี ก็มาขอรับศพเขาไป ชายที่ตายเนี่ยเขาชื่อวินเซนต์ทับครับ แล้ว ไอ ที ซี ก็โทรมาขอให้แฟรงก์เอาข้อมูลทั้งหมดออกมา เพราะถ้าข่าวรั่วออกไป ไอ ที ซี พังแน่ๆครับ ในหนังจะเริ่มเผยออกมานิดๆครับว่าชายคนนี้คือคนที่ข้ามเวลาไปอดีต และวาร์ปกลับมาที่ปัจจุบัน ก่อนแฟรงก์จะไปตำรวจได้ถามแฟรงก์ว่า Castle Guard คืออะไร เพราะมันเป็นคำเดียวที่วินเซนต์พูดก่อนจะตาย จำคำนี้ไว้ให้ดีนะครับในค่ายทัศนศึกษา ศาสตราจารย์จอห์นสตัน คริส ลูกชายเขา และมาเร็กกำลังเล่าเรื่องเรื่องคาสเซิลการ์ดครับ ในวันที่ สี่ เมษายน ปี หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด กองทัพอังกฤษในชุดเครื่องแบบสีแดงกำลังบุกคาสเซิลการ์ดในฝรั่งเศส ใช่ครับ คาสเซิลการ์ดคือหมู่บ้าน ทหารฝรั่งเศสพยายามขับไล่ทหารอังกฤษออกไปผ่านแม่น้ำ ผ่านโบสถ์หมู่บ้านขึ้นไปยังที่ราบสูง ซึ่งทหารอังกฤษได้ถอยไปตั้งหลักที่ปราสาทลาโรก ซึ่งมีป้อมและเสบียงแน่นหนาทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันมาเป็นร้อยปีแล้วครับ ลอร์ดโอลิเวอร์พยายามจะทำให้ฝรั่งเศสเลิกขัดขืน เขาจับเชลยสตรีมีชาติตระกูล เธอคือเลดี้แคลร์ น้องสาวของแม่ทัพอาโนฝั่งของฝรั่งเศส อังกฤษได้แขวนคอเธอไว้บนกำแพงป้อม เพื่อให้กองทัพฝรั่งเศสได้เห็น แต่แทนที่ฝรั่งเศสจะเสียขวัญ พวกเขาเนี่ยกลับฮึกเหิม บุกตีปราสาทอย่างบ้าคลั่ง จนชนะอังกฤษได้ในที่สุด ป้อมลาโรกต้องแตกภายในคืนเดียว เพราะการตายของผู้หญิงคนเดียวคริสได้คุยกับพ่อเขาและจอห์นสตันได้บอกว่าเราขุดค้นเจอของดีเพราะโดนิเกอร์บอกเรา แต่เขาเหมือนรู้มากไป และมีบางอย่างมันทะแม่งทะแม่ง เขาจะไปหาโดนิเกอร์ที่ ไอ ที ซี และอย่าบอกเรื่องนี้กับใคร โดยเฉพาะเคท จอห์นสตันเนี่ยรู้ว่าคริสเนี่ยแอบชอบเคทครับ เขาทำได้แค่บอกคริสว่าเขาสองคนต่างกันมากและมันอาจจะไม่สมหวัง จากนั้นคริสได้เข้าไปหาเคทที่กำลังขุดอุโมงค์อยู่ เหมือนเคทเนี่ยจะรู้ครับว่าคริสเนี่ยแอบชอบ แต่เธอก็ไม่ได้ให้คำตอบอะไรไป เช้าวันต่อมาคริสได้มาหามาเรกแล้วก็คุยกันเรื่องอดีตเรื่องความรัก สักพักอังเดรมาเรกก็พาเขาไปดูบางอย่างครับ มันเป็นโลงศพหินของอัศวินฝรั่งเศสที่สลักคู่กับคนรัก และอัศวินคนนี้มีหูข้างเดียว คริสเริ่มสนใจเรื่องราวประวัติศาสตร์แล้วครับ ขณะที่ทุกคนกำลังทำงานอยู่ก็มีเสียงสัญญาณเตือนภัยดังขึ้น พร้อมกับเสียงประกาศว่าหลุมขุดโบสถ์ถล่ม ทั้งหมดจึงรีบวิ่งไปดู เคทกับมาเรกได้ลงไปในอุโมงค์และเขาเจอเข้ากับห่อเอกสารเคลือบน้ำมัน ซึ่งมีสภาพสมบูรณ์มาก และยังเจอรูปสลักที่ถูกทำลาย เคทนี่หัวเสียเลยครับว่าไอ้เลวที่ไหนมันมาทำลายรูปสลักจนพังขนาดนี้ แล้วอุโมงค์ก็จะถล่มลงมาอีกทั้งสองจึงต้องรีบขึ้นไป แต่มาเรกดันเหลือบไปเห็นเลนแว่นตาตกอยู่ เขาจึงนำมันขึ้นมาด้วย ซึ่งแปลกมากครับ เพราะว่ามันเป็นของสมัยใหม่ที่เพิ่งคิดค้นเมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อย และไม่มีทางที่คนจะลงไปในถ้ำก่อนพวกเขา แต่ยังมีเรื่องแปลกกว่านั้นครับ เมื่อเอกสารที่เขานำขึ้นมาเป็นรายการสิ่งของที่ถูกเก็บไว้ ในนั้นถูกเขียนเพิ่มเติมว่าช่วยด้วยลงชื่อศาสตราจารย์จอห์นสตันปี หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ทุกคนงงสิครับ เพราะเขาไปที่ ไอ ที ซี แค่ สอง วัน ไม่มีทางจะเขียนจดหมายทิ้งไว้ตั้ง หกร้อย ปีได้ หรือยังไงก็ไม่มีทางเป็นไปได้ แถมเลนแว่นและขนาดสายตาที่ฟรองซัวเอาไปตรวจ ยังเท่ากันกับของจอห์นสตันด้วย ทุกคนอึ้งกันหมดครับ คริสพยายามติดต่อเพื่อหาพ่อเขาจากโดนิเกอร์ และโดนิเกอร์จะส่งเครื่องบินมารับพวกเขาไปที่ ไอ ที ซี ที่นิวเม็กซิโกครับแฟรงค์มารับทุกคนและพาไปที่ ไอ ที ซี คริมเมอร์พนักงานของ ไอ ที ซี ได้อธิบายว่า ไอ ที ซี พยายามจะทำเครื่องส่งวัตถุสามมิติจากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่ง แต่วัตถุที่ส่งไปมันกลับไปอยู่ผิดที่ผิดยุค หมายความว่าพวกเขาบังเอิญค้นพบอุโมงค์กาลเวลาที่ล็อกยุคยุคหนึ่งและสถานที่หนึ่งไว้ในอดีตปี หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด เมืองคาสเซิลการ์ดและโดนิเกอร์ก็ออกมาบอกว่าตอนนี้พ่อของคริสอยู่ในคาสเซิลการ์ดครับ ทุกคนเนี่ยหัวเสียกันเลย เพราะไม่มีใครรู้ว่ามันอันตรายหรือเปล่า ข้ามเวลาเชียวนะ และโดนิเกอร์ได้พาทุกคนไปเตรียมตัว โดยที่เขาจะให้แฟรงก์กับอดีตทหารสองคนไปด้วย แต่หนึ่งในทีมงานก็ทักท้วงว่ามันมีข้อผิดพลาดอยู่ที่เกิดขึ้นกับวินเซนต์ คนที่ตายตอนต้นเรื่องนะครับ เส้นเลือดของเขาขาดไปและไปโผล่ที่ทะเลทรายได้อย่างไร แต่โดนิเกอร์ก็ไม่สนครับแล้วทั้งหมดก็เปลี่ยนเสื้อผ้าใส่ชุดในยุคนั้น ยกเว้นสเติร์นคนที่เป็นนักฟิสิกส์คนเดียว เพราะเขาไม่ยอมไปและทั้งหมดเตรียมตัวเข้าเครื่องย้อนเวลา ทีมงานได้แจกจี้สัญญาณประจำตัวที่สามารถเรียกตัวเองกลับมาปัจจุบันได้ และก็ถึงเวลาครับ เครื่องทำงานย้อนทุกคนกลับไปครับ ทุกคนมาโผล่ที่ธารน้ำ และหลังจากขึ้นมาได้แป๊บเดียว ก็เจอชาวบ้านที่โดนพวกทหารอังกฤษไล่มาทำร้าย ทำให้หนึ่งในทหารที่ไปด้วยถูกธนูยิง แต่เขาดันพกระเบิดไปด้วยครับเขากดจี้สัญญาณกลับมาที่ปัจจุบันพร้อมระเบิด แล้วก็บึ้มครับ เครื่องย้อนเวลาพังด้วยแรงระเบิด ข่าวซวยมาถึงแล้วครับ ทหารได้ไล่มาเหล็กไป เรื่องเศร้าก็คือทหารอีกคนที่ไปด้วยก็โดนฆ่าเสียชีวิตด้วยนะครับ ฟองซัวดูจะสติแตกและพยายามจะกดจี้เพื่อกลับไป แต่โดนแฟรงค์ห้ามไว้ เพราะจี้จะต้องกดในที่โล่งรัศมี สี่สิบ ฟุต ถึงจะได้ผลดี และต้องหาศาสตราจารย์จอห์นสตันให้เจอก่อน มาเร็กที่วิ่งหนีทหารมาก็ได้มาหลบอยู่ที่โพรงไม้กับผู้หญิงที่หนีมาตอนพวกเขามาถึง แล้วจู่ๆทหารอังกฤษก็ถูกโจมตีโดยทหารฝรั่งเศส มาเร็กเองก็พลั้งมือฆ่าทหารอังกฤษไปคนหนึ่งเพื่อช่วยหญิงสาว มาเร็กนี่ช็อกเลยครับ มาเร็กและหญิงสาวก็มาเจอกับคนที่เหลือและรีบเดินทางไปที่หมู่บ้านคาสเซิลการ์ด แต่ปัญหาคือวันที่พวกเขาเดินทางมาเป็นวันที่ สี่ เมษายน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด วันที่ฝรั่งเศสจะโจมตีครับ หมู่บ้านนี้จะถูกเผาเรียบโดยทหารอังกฤษก่อนจะย้ายขึ้นไปที่ลาโรก แฟรงค์เลยบอกให้ทุกคนรีบหาจอห์นสตันด้านฝั่งปัจจุบันทุกคนก็พยายามจะสร้างเครื่องขึ้นมาใหม่ ถึงตอนนี้เราจะเพิ่งรู้ครับ ว่าจริงๆที่แลบไม่มีใครรู้เลยว่าทำไมเครื่องถึงย้อนเวลาไปในช่วงนั้น อาจเป็นขดลวดหรืออะไรสักอย่างที่ทำให้เครื่องระบุเวลาไว้ตรงนั้น ถึงจะซ่อมเสร็จก็ไม่สามารถระบุได้ครับว่าเครื่องที่เสร็จแล้วเนี่ยจะไปโผล่ที่เวลาไหนยุคไหนประวัติศาสตร์หรืออนาคต คือถ้าสร้างเครื่องนี้ไม่เสร็จก่อนที่กลุ่มย้อนเวลาจะใช้จี้ พวกเขาจะไม่มีทางกลับมาได้ครับ แล้วก็ไปช่วยไม่ได้ด้วยครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าเครื่องที่ซ่อมเสร็จเนี่ยจะพาไปที่ยุคไหน ฝั่งอดีตก็กำลังตามหาศาสตราจารย์จอห์นสตัน ก็ดันมาเจอกับทหารอังกฤษและโดนจับตัวไป และถูกส่งมาหาลอร์ดโอลิเวอร์ ตอนนี้ทั้งหมดรู้แล้วครับว่าจอห์นสตันมาที่นี่ แต่ทุกคนต้องเสียฟรองซัวไป เพราะพวกอังกฤษมันเกลียดคนฝรั่งเศสครับ เศร้าจริงๆเลย ตายแบบไม่รู้ตัวครับ ทั้งหมดถูกจับขังไว้บนห้องชั้นบน และได้เจอกับศาสตราจารย์จอห์นสตัน เขารอดมาได้เพราะให้สัญญากับลอร์ดโอลิเวอร์ว่าจะทำไฟกรีก ที่แม้แต่น้ำก็ไม่สามารถดับได้เป็นอาวุธให้ ทุกคนจึงวางแผนหนีก่อนเหตุการณ์ในอดีตที่เรียนมาจะเกิดขึ้น เคทได้ปีนออกไปและลอบเข้ามาฆ่าทหารหนึ่งคน ก่อนจะปล่อยที่เหลือออกมาสำเร็จ ยกเว้นมาเรกที่บอกว่าจะตามไป มาเรกได้ย้อนกลับมาช่วยหญิงสาวที่เขาเคยช่วยไว้ให้หนีออกมาได้ แต่ก็โดนทหารตามล่า ฝั่งของแฟรงค์ที่มาพร้อมกับคริส เคทและศาสตราจารย์ พยายามออกมาที่โล่งและกดใช้จี้ แต่มันใช้ไม่ได้ครับ พวกเขาเลยต้องหนีก่อน มาเรกได้พาหญิงสาวหนีออกมาโดยการล่องน้ำและได้แนะนำตัวเอง หญิงสาวก็บอกว่าพวกอังกฤษจะเผาคาสเซิลการ์ดก่อนจะย้ายทัพขึ้นไปที่ลาโรก แต่มาเรกก็บอกว่าคาสเซิลการ์ดจะถูกเผาและลาโรกจะแตกในคืนนี้ ทั้งสองดูสนิทกันขึ้นครับ ก่อนที่พวกเขาจะถูกทหารฝรั่งเศสช่วยไว้ และมาเรกรู้แล้วครับว่าผู้หญิงคนนี้ก็คือเลดี้แคลร์ก่อนที่จะถูกโจมตีจากทหารอังกฤษแต่ก็หนีมาได้ ฝั่งของแฟรงค์ คริส เคท และศาสตราจารย์จอห์นสตันก็หลบมาได้แป๊บเดียวครับก่อนจะถูกจับ แต่คริสกับเคทก็หนีออกมาได้ ส่วนมาเรกและเลดี้แคลร์ก็เดินทางมาจนถึงกองทหารฝรั่งเศส และได้เจอกับแม่ทัพอาโน มาเรกขอตัวเพื่อกลับไปหาเพื่อนๆ โดยให้เลดี้แคลร์อยู่กับแม่ทัพอาโน ตรงนี้ทหารกองโจรของอังกฤษนะครับก็ได้รับข่าวว่าอาโนอยู่กับน้องสาวแล้ว จึงรีบตามขบวนไปเพื่อฆ่าอาโนแล้วหนีออกมา คริสกับเคทได้หาวิธีไปช่วยศาสตราจารย์ โดยใช้อุโมงค์ภายในโบสถ์ที่พวกเขาเคยพยายามขุดหา ตอนนี้คาสเซิลการ์ดก็ถูกเผาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทหารอังกฤษได้บุกโจมตีขบวนของฝรั่งเศสเพื่อฆ่าอาโน แต่มาเรกเองก็ถูกทหารอังกฤษจับพร้อมกับยึดสร้อยไป เขาถูกจับตัวมาที่ขบวนทหารอังกฤษ และได้เจอกับแฟรงค์ศาสตราจารย์จอห์นสตันที่นี่ ก่อนที่แฟรงค์จะถูกฆ่าโดยวิลครับทหารอังกฤษคนนี้คือวิลเลียมเดกเกอร์ เป็นพนักงานไอทีคนที่ถูกส่งมาก่อน แต่โดนแฟรงค์ทิ้งไว้ตอนที่เขาถูกทำร้าย ตอนนี้เขาเป็นเซอร์วิลเลียมเดอเกีย เสนาธิการของลอร์ดโอลิเวอร์ไปแล้วครับ เขามาที่นี่จนรู้ข้อผิดพลาดของเครื่องว่าถ้าเข้าออกบ่อยร่างกายเขาจะผิดปกติ เหมือนวินเซนต์ไงครับ ถ้าเขาใช้เครื่องกลับไปอีกครั้งเดียวเขาจะต้องตาย ซึ่งเรื่องนี้โดนิเกอร์ไม่เคยบอกใครให้รู้เลย จอห์นสตันได้ขอให้วิลช่วย แต่ก็ไม่เป็นผลครับคริสกับเคทได้มาที่โบสถ์ด้านล่างของป้อมลาโรกเพื่อหาอุโมงค์เข้าไปในป้อม ส่วนมาเรกกับจอห์นสตันที่ถูกจับมาที่ป้อมลาโรกก็ต้องไปทำไฟกรีกให้พวกอังกฤษ ซึ่งจอห์นสตันเองก็ไม่อยากทำเพราะมันจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ คริสกับเคทได้เข้ามาในห้องโถงที่พวกเขาเคยขุดเข้ามา ส่วนทัพฝรั่งเศสก็พร้อมที่จะโจมตีป้อมลาโรกแล้ว ป้อมดูแข็งแรงมากครับคริสกับเคทได้เข้ามาในห้องและเจอเข้ากับกล่องเอกสารและแว่นตาของศาสตราจารย์จอห์นสตัน คริสบอกว่าให้รีบไปที่ลาโลกแต่เคทดันเหลือบไปเห็นแผ่นหินสลักที่เธอเคยเห็นมันและเธอก็บ่นงึมงำว่ามีไอ้เลวที่ไหนทำมันแตก จำตอนที่เคทเข้ามาสำรวจได้ไหมครับ ใช่ครับ มันคือเธอนั่นแหละที่จะทำลายมันเองจนมันพังก่อนที่เธอจะไปเจอซากของมันในยุคปัจจุบัน เพราะในนั้นเป็นอุโมงค์ครับ เธอจึงบอกให้บาทหลวงไปตามอาโนมาที่นี่ฝั่งจอห์นสตันกับมาเรกก็ทำไฟกรีกและส่งให้ทหารอังกฤษ และฝรั่งเศสก็เริ่มโจมตีแล้วครับ ฝั่งอังกฤษเองก็ยิงไฟกรีกกลับไป ไฟกรีกนี่เป็นไฟที่ยิ่งโดนน้ำไฟยิ่งลุกนะครับ ฝรั่งเศสเริ่มที่จะเข้าโจมตีป้อมด้วยพลธนูแล้วครับ ด้านของห้องแลบก็ซ่อมเครื่องได้ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่มันยังอันตรายเกินไปจนโดนิเกอร์หัวเสียและสั่งให้ยกเลิก เพราะพวกที่ย้อนเวลายังสามารถใช้ชีวิตในยุคนั้นได้ แต่อาจจะกลับมาที่นี่ไม่ได้ แต่สเติร์นก็ดูจะไม่ยอมครับกลับมาที่อดีตอังกฤษกับฝรั่งเศสกำลังต่อสู้กันด้วยธนู แต่เหมือนฝรั่งเศสจะเสียท่าไม่น้อยก่อนที่คนของโบสถ์จะมาตามอาโนไปที่โบสถ์ เคทกับคริสก็มาตามอุโมงค์แต่ก็เจอทางตันจนทั้งคู่หมดหวังเพราะไม่รู้จะทำยังไงดี ฝั่งอาโนที่มาถึงโบสถ์ก็รีบเข้าไปในอุโมงค์ที่สนามรบลอร์ดโอลิเวอร์เริ่มเบื่อกับการรบแล้วครับ จึงจับเลดี้แคลร์มาเพื่อมัดเธอไว้บนกำแพง เพื่อให้พวกฝรั่งเศสหยุดโจมตีไม่งั้นเธอจะตายด้วยอาวุธของฝรั่งเศสที่กระหน่ำยิงเข้ามา จนมาเรกทนไม่ไหวออกมาบอกให้ลอร์ดโอลิเวอร์ส่งเธอมา ไม่งั้นเขาจะเผาห้องคลังแสง แต่วิลเดกเกอร์ไม่ยอม มาเรกจึงโยนคบเพลิงใส่ห้องคลังแสง จังหวะเดียวกันกับที่อาโนมาพบคริสกับเคทและรู้ว่ามันเป็นทางตัน จึงคิดว่าเขาทั้งสองเป็นสายลับอังกฤษ และเป็นกลลวงให้มาที่นี่แต่พอคลังแสงระเบิด อุโมงค์ก็ถล่มลงมาและมีช่องโผล่เข้าไปในป้อมลาโรกได้ครับ อาโนได้เริ่มโจมตีจากข้างในและพยายามช่วยเลดี้แคลร์ คริสก็รีบวิ่งไปช่วยศาสตราจารย์จอห์นสตัน ซึ่งเขาดีใจมากครับ เพราะเขาคิดว่าคริสกับเคทตายแล้ว มาเรกรีบขึ้นไปช่วยเลดี้แคลร์ในขณะที่แม่ทัพทั้งสองต่อสู้กัน มาเรกก็พลาดท่าโดนวิลโจมตีจนทั้งคู่เนี่ยกลิ้งลงมาจากกำแพงเกือบสลบครับ คริสบอกให้เคทไปเปิดประตูป้อม ส่วนแม่ทัพอาโนที่เสียท่ากำลังจะโดนลอร์ดโอลิเวอร์ฆ่า ก็ถูกคริสเข้ามาช่วยไว้ คริสกำลังจะพลาดท่าโดนโอลิเวอร์ฆ่าครับ แต่แม่ทัพอาโนก็เข้ามาช่วยและฆ่าลอร์ดโอลิเวอร์สำเร็จ ด้านมาเรกพอฟื้นขึ้นมาก็ต้องมาสู้กับวิลคนเดิม มาเรกเพลี่ยงพล้ำจนโดนฟันหูขาด เขารู้ทันทีเลยครับว่าเขาคืออัศวินที่เขาค้นพบโลงศพหินในยุคปัจจุบัน ย้อนไปย้อนมาจริงๆ เขาดีใจมากและฮึดสู้จนฆ่าวิลได้ คริสได้ให้จอห์นสตันกับเคทไปรอที่ทุ่งโล่ง เขาจึงรีบไปหามาเรกและบอกให้เอาจี้จากวิลมาให้ ฝั่งห้องแลบสเติร์นได้ปิดประตูเพื่อกันไม่ให้โดนิเกอร์เข้ามาขัดขวางการเปิดเครื่อง เพื่อนำพวกย้อนเวลากลับมา แต่โดนิเกอร์มันก็ไม่ยอมง่ายๆหรอกครับ มาเรกได้มอบจี้ให้คริสและบอกให้คริสพาทุกคนกลับไป ตัวเขาจะอยู่ที่นี่กับเลดี้แคลร์และฝากลาทุกคนด้วย คริสรีบหนีออกมาและกดสัญญาณ เป็นจังหวะเดียวกันกับที่โดนิเกอร์พยายามเข้าไปและไปอยู่ในเครื่องย้อนเวลาเพื่อจะทำลายเครื่อง แต่ไม่ทันครับ ฝั่งคริสกดสัญญาณทำให้เครื่องทำงาน และเขาไม่มีจี้ นั่นคือเขาจะไม่ได้กลับมาที่นี่ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ย้อนเวลาไปปุ๊บก็โดนฆ่าปั๊บเลยคริส เคท และศาสตราจารย์จอห์นสตันย้อนเวลากลับมาปัจจุบันสำเร็จ แต่ดูสเติร์นจะเสียใจไม่น้อยครับที่ทุกคนกลับมาไม่ครบ แต่ก็ยังดีที่มีคนรอดกลับมา น่าจะหลายวันผ่านไปณโบราณสถานคาสเซิลการ์ด คริสรีบมาตามจอห์นสตันกับสเติร์นเพื่อบอกว่าเคทขุดหลุมศพโบราณเสร็จแล้ว พวกเขาจึงรีบไปดู ใช่ครับมันคือหลุมศพของมาเรก เขาได้บันทึกไว้ข้างหลุมศพว่าอังเดรมาเรกพร้อมภรรยาสุดที่รักแคลร์พร้อมกับข้อความถึงเพื่อนๆที่ช่วยชีวิตเขา เขาได้เลือกชีวิตที่สุดแสนวิเศษ มรณะปี หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง ชาตะ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นี่คือผู้สร้างประวัติศาสตร์เลยนะนั่น ตายก่อนจะเกิดซะอีก และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงครับ จบลงกับหนังแอคชั่นดราม่าที่ทำให้เรารู้ว่าบางทีเราก็สามารถสร้างประวัติศาสตร์เองได้ ใครที่ฟังแล้วงง เพราะหนังมันย้อนไปย้อนมา แนะนำให้ไปดูหนังเรื่องนี้เลยนะครับ สนุกมาก กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากเรา Talk a Film ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม และหวังว่าเราจะได้เจอกันในทุกๆคลิปนะครับผม